สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาซ่อมไดรถบัสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันวัด เราเช็คไดโอดนะคะ ไดโอดแบบ2มิตินะ ช่างบอกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเช็คยังไง ซ่อมยังไงนะคะ นี่คือ ฟีนปะคะ ช่าง
ควีนครับ
นี่ช่างทองพันฟีนแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคลิปนะคะ ถ้าอยากดูก็รอติดตามตอนต่อไปเนาะ
ตัวนี้จะเป็น2 สตาร์นะครับ2 สตาร์
2 สตาร์นะคะ พันตัวเนี้ยเนี่ยพันเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเนาะ วันนี้เราจะมาดูกันซ่อมและการวินิจฉัยว่า ไดโอดซ่อม เรามาดูกันเช็คไดโอดค่ะ
ตัวนี้ 140 ถึง
เราไปดูกันเลย
180 แอมป์
จาก140เป็น100
140 ถึง 180 แอมป์
อ๋อ140ถึง180แอมป์นะคะ ค่ะ
เป็นเครื่อง
ตัว ฟีนนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเช็คไดโอดกันจ้า ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถามได้ค่ะ
ทีนี้เราก็ จะให้ดูนะครับบวกลบนะ ไดโอดเนี่ยมันจะขึ้นได้ทางเดียวนะครับถ้าบวกก็คือ ตัวเนี้ยเป็นบวกถ้าเราเอาลบใส่อย่างเงี้ยมันจะขึ้นนะครับ ขึ้น แต่ถ้าเราสลับกันมันจะไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้ถือว่า
ไดโอดอะมันขึ้นทางเดียวนะคะทุกคน ถ้าเราสลับกันมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าสลับทางเช็คอะ
ถ้าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ
อันนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เห็นมิเตอร์ไหม
เห็นจะเห็น
นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไดโอดลบอย่างนี้จะไม่ขึ้นนะครับ
อันนี้คือถ้าเป็นไดโอดลบนะคะ มิเตอร์จะไม่ขึ้นนะคะ เห็นไหม
ถ้าเราสลับขั้ว เอาบวกเข้าไป
พอเราสลับขั้วเอาบวกเข้าไปอ่ะ มันก็จะขึ้นนะคะ
มันจะขึ้นนะครับ
คือตัวนี้ไดโอดโอเคค่ะ
ทีนี้เราก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับ
วิธีวัดไดโอดนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้
ให้มันขึ้นทางเดียวนะ ถ้ามันขึ้นได้สองทางนี้แสดงว่ามันช็อตแล้วนะครับ
มันต้องขึ้นในทางเดียวนะคะ ไดโอดนะ ของรถบัสนะ ถ้ามันขึ้น2ทาง ถ้ามิเตอร์มัน ดีดขึ้น2ทาง แสดงว่าไดโอดช็อตนะคะ ถ้าวัดแล้วอ่ะต้องขึ้นฝั่งเดียวขึ้นทางเดียวนะคะ
เราก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับ
เราจะวัดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะไดโอดมันมีหลายจุดนะคะ
แล้วก็สังเกตเข็มเอานะครับ ถ้าเราสลับมาปุ๊บต้องไม่ขึ้น แล้วก็วัด นี่คือการวัดแบบใช้โอห์มนะครับ
อันนี้คือการวัดแบบใช้โอห์มนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรามาวัดอีก หนึ่งมิตินะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกแบบหนึ่งว่า
มิติก็คือ
อีกมิติหนึ่งจะเป็นแบบไหนนะคะ
หลอดไฟ นี่นะครับ
นี่วัดแบบใช้แบตเตอรี่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จิ้มลงไปเลยแล้วก็
นะคะ
นะครับเอาบวก นี่เป็นไดโอดบวกนะครับ มันจะไม่ขึ้น ถ้าเราสลับ มันจะขึ้นนะครับ
เห็นไหมคะ
นี่นะครับ
เมื่อกี้เราวัดบวกไม่ขึ้นนะคะพอเราสลับขั้วมันถึงจะขึ้นนะคะถ้าไฟมันขึ้นทั้งสองฝั่งแสดงว่ามันช็อตนะคะ
อันนี้ไดโอดบวกนะครับถ้าเราย้ายมาไดโอดลบมันจะขึ้นนะครับ ย้ายมาในค่าเดิมนะมันจะขึ้นไดโอดลบ นี่นะครับ
เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ
ถ้าเป็นไดโอดลบจะขึ้นนะ
สำหรับคนที่อยากฝึกลองซ่อมไดรถบัสนะคะ เป็นความรู้ได้เลยค่ะ
แต่ถ้า อย่างเงี้ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราย้ายไปไดโอดบวกมันจะขึ้นนะ ก็เอาง่ายๆว่า ไดโอดบวกหรือลบเนี่ยก็มันจะขึ้นได้ทางเดียวเท่านั้น
ค่ะช่างทองบอกว่าให้คิดง่ายๆก็คือไดโอดบวกหรือลบก็แล้วแต่มันต้องขึ้นได้ทางเดียวนะคะขึ้นบวกก็คือบวกขึ้นลบก็คือลบถ้ามันขึ้นทั้งสองฝั่งแสดงว่าไดโอดช็อตเป็นที่ไดโอดเสียแล้วค่ะเนาะเราก็เปลี่ยนไดโอด ส่วนไดลูกนี้คือไดโอดโอเคค่ะ ใช้ได้เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกันเลย
ตัวนี้ก็คือ ทุ่นนะทุ่นเราก็ จะวัดเป็นค่าโอห์มนะครับ ตัวนี้มันต้องมีค่าโอห์มนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเรามาวัดทุ่นให้ดูนะคะ
ค่าโอห์มแล้วก็ ตั้งไว้ที่คูณ10ทีนี้ ยังเยอะอยู่ก็ตั้งไว้ที่คูณ1เดี๋ยวก็ปรับเข็มให้มันสุดนะครับเราจะได้ดูค่าโอห์มง่ายๆนะ
ปรับเข็มให้มันสุดเลยนะคะจะได้ดูค่าโอห์มง่ายๆนะคะ
ตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้มันมีค่าโอห์ม
นี่คือวิธีวัดทุ่นของได
ถ้าเราเอามาแตะกันมันจะเข็มมันจะเต็มนะครับ
รถบัส ลูกนี้คือไดชาร์จรถบัสนะคะ
นะครับ ตัวนี้ค่าโอห์มจะอยู่ที่ ประมาณ 6.7 นะครับ 6.7 โอห์ม นะครับผม
ค่าโอห์มอยู่ที่ 6.7 โอห์ม คือยังไงคะ โอเคไหม
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นต่อขนานนะครับ ทุ่นตัวนี้
ทุ่นตัวนี้ต่อขนานนะคะ
คล้ายกับว่ามันเป็นทุ่น2ตัวมาประกบกัน
เป็นทุ่น2ตัวมาประกบกันค่ะ เวลาต่อก็คือต้องต่อขนานกันนะคะ
นั่นแหละครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตัวจากนี่มาถึงครึ่งนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อเป็นทุ่น2ตัวประกบกันเห็นไหมคะทุกคน
แล้วก็ นี่ครับ จากชุดเนี้ย ตัวนี้คือตัวล่างนะครับ ตัวนี้คือตัวบนนะมันจะประกบกัน อันนี้ก็คือตัวล่าง อันนี้ก็คือตัวบน เป็นทุ่น2ตัวประกบกันนะครับ
เป็นทุ่น2ตัวประกบกันค่ะ ก็เลยต้องต่อขนาน
เป็นขนานหมดนะครับ อย่างตัวฟีนนี่ก็เป็น ขนานเหมือนกันนะครับ ตัวฟีนนี่ก็เป็น2สตาร์
ตัวฟินก็ขนานนะคะ เป็น2สตาร์ค่ะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ
ค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ
632 632
ครับผม
ตอนใส่ก็ต้องระวังนะคะ ไม่ให้โดนกับลวดเยอะนะคะ เพราะว่า จะทำให้ ช็อตได้ค่ะ ต้องค่อยๆใส่นะคะ
ตัวนี้ก็เป็นพวกรถบัสเกาหลีหรือรถมิตซู เครื่องมิตซูอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ไดลูกนี้ใส่กับพวกรถบัสเกาหลีนะคะ แล้วก็พวกไดพวกรถมิตซูเหรอคะ
เครื่องมิตซู
อ๋อ รถที่ใช้เครื่องมิตซูนะคะ
หรือว่าได้ บัสแอร์นะครับ ก็สามารถแปลงใส่ได้หมดนะครับ
อ๋อ เป็นรถบัสแอร์ก็ได้นะคะ ก็ลูกนี้ก็สามารถแปลงใส่ได้พันใหม่ แปลงใหม่แล้วก็ใส่รถบัสแอร์ได้ค่ะ
มันใช้ไฟเยอะๆนะ
รถที่ใช้ไฟเยอะๆค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นไดชาร์จนะ
เราก็จะ ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อม ก็จะไปกันนะครับ เราเชื่อม
เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมบัตรกีนะคะ บัตรกีหัวสายเข้าที่ไดโอดนะคะ
นี่นะครับ เราก็ ตัวนี้มันก็จะมี6เส้น6เส้นก็เข้า 6คู่นะครับ
มันจะมี6เส้นนะคะ ก็เข้า6คู่ค่ะ
จะเป็นคู่บวกคู่ลบนะ ตัวนี้จะพ่วงกันไว้แล้ว
จะเป็นคู่บวกคู่ลบนะคะ
ทีนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็6เส้นก็จะมาเป็น ตัวนี้ก็ลบบวกนี่ก็ลบบวก ครับ ไดโอดบวกลบในนี้เราก็มาประกอบกันนะครับ ประกอบ แล้วหมุนดูนะครับ
ประกบเสร็จแล้วหมุนดูนะคะ
นี่ติดตัวนี้ ไม่ได้ ถ้าไม่ติดอะไรก็ ขันน็อตได้เลย
ถ้าหมุนดูแล้วมันไม่ติดอะไรก็ขันน็อตได้เลยจ้า
ตัวยาวอยู่ตัวนึง มันก็จะเท่ากันหมด มียาวกว่าเขาอยู่ตัวหนึ่งนะครับนอกนั้นก็เท่ากันหมดนะ
น็อตมันจะมียาวอยู่กว่าเขาตัวหนึ่งนะคะ น็อตนั้นจะเท่ากันหมดนะ
ถ้ามันฝืดแสดงว่ามันไม่ตรงนะครับ ต้องขยับนะ
ถ้ามันฝืดก็เคาะๆหน่อยนะคะ แสดงว่ามันไม่ตรงนะ ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะคะ ร้านอยู่ริมถนนค่ะ
ต้องเอามือหมุนดูก่อนนะครับเพื่อป้องกันการปีนเกลียวนะครับ บนว่าทำไมไม่ใช้กุญแจเพราะว่าป้องกันการปีนเกลียวนะ
ที่เอามือหมุนน่ะ เพราะว่าป้องกันการปีนเกลียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ กุญแจหมุนอีกทีหนึ่ง เราหมุนให้เขาเกลียวเขาเข้ากันก่อนนะคะ
เพราะอย่างเกลียวจะไม่ค่อยได้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น จะแก้ยาก
ตัวนี้เกลียวสกปรก ทำความสะอาดเกลียวน็อตก่อนค่ะ
มันละลายติดนะครับคล้ายๆกับมัน ของเดิมมัน ยาก นี่นะครับทำความสะอาดแล้วก็ ก็ สอง ตัวนี้เอาแน่นเลยนะครับ น็อตมันตัวใหญ่
ขันน็อตต้องให้แน่นเลยนะคะ แน่นสุดกำลังเราเลยนะ
ถ้าใช้สายไม่ต้องกลัวขาดนะครับ กำลังมันจะพอดีกัน แต่ถ้าเป็นบล็อกมันน่าจะขาด จะมีน็อตตรงนี้ตัวนึง ล็อกที่นี้
ตัวนี้เป็นน็อตล็อกทุ่นนะคะ
14ใช้บล็อกอีก
ตัวนี้ต้องใช้บล็อกลมยิงนะคะ ให้ความแน่น ต้องให้มันแน่นสุดๆเลยจ้า
เราก็มาใส่ตัวนี้กัน ตัวนี้เป็นสะพาน ไฟนะครับเห็นไหมไฟ ตัวบวกมันจะอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวเรามาใส่สะพานไฟกันนะคะ
ปกติถ้าเป็นของรถเล็กๆอ่ะมันจะเป็นแผงเดียวกันไปเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยรถใหญ่มันต้องแยกมา
ปกติถ้าเป็นของรถเล็กนะคะ
ของใครของมัน
มันจะเป็นแผงเดียวกันเลยจ้า แต่นี้เป็นรถบัสรถใหญ่ ก็เลยแยก สะพานไฟออกมาต่างหากจากไดโอดนะคะ
ตัวนี้น็อตจะยาวกว่าเขานะ ตัวสั้นน็อตก็จะสั้นนะ แต่ตัวหลักไฟน็อตจะยาว
ตัวหลักไฟน็อตจะยาวนะคะน็อตก็ไม่เหมือนกันนะคะต้องสังเกตน็อตด้วยนะ
ตัวนี้เป็น ยึดกับแผง
ถ้าใครยังไม่เข้าใจในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ
รถบัสนี่หาที่ซ่อมยากนะครับรถบัส
ช่างสั่งบอกว่ารถบัสหาที่ซ่อมยากนะคะถ้าเราสามารถซ่อมเองได้เราก็ไม่ต้อง
คนต้องวิ่ง ไปนู่น บางคนอยู่แถวนี้ก็ยังต้องวิ่งไปรังสิตนั่นนะครับ
ไปจ้างเขา
วิ่งไกล
ถ้าใครไม่เข้าใจในคลิปเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
บางคนเขาไม่รู้ว่า มีที่ไหนซ่อมบ้างเพราะว่ามันหาซ่อมยาก ตัวยาว ตัวสั้น
ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยจ้า เรามาลองไฟชาร์จนะคะแต่ตัววัดไฟชาร์จตัวเนี้ยมันเป็นของมอเตอร์เนาะมันก็จะไม่เหมือนในรถบัสใน รถที่เราไปติดตั้งนะคะ
ไอ้รอบเครื่องของมอเตอร์ตัวนี้
อ๋อ รอบเครื่องของมอเตอร์นะคะ
มันก็จะไม่เท่ารอบเครื่องยนต์นะ
มันจะไม่เท่ารอบเครื่องเย็นค่ะ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์เนาะ ค่ะ ลองเลยค่ะ
เราจะลองแค่รู้ว่ามันชาร์จไหม ตัวนี้9 โวลต์นะครับ
ตอนนี้อยู่ 9 โวลต์นะคะ
แล้วก็
นี่คือวิธีลองนะคะ เราซ่อมเสร็จแล้วเราก็ลองแบบนี้ค่ะ
เราก็เอาตัวนี้ใส่นะครับที่มือใส่
เห็นไหมคะ ตรงมุมฝั่งโน้นนะคะ
เอาโวลต์มาด้วยสิ
เป็น10ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ใช้ได้ครับ แล้วตัวสายนั้นมันจะมีไฟออกนะครับถ้าเวลาไฟชาร์จ ตัวหลอดนี้
ตัวหลอดไฟอะค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่นะคะ ขึ้น9 80 ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ใช้ได้ค่ะ ไดใช้ได้ทำงานได้ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะคะ ฝากช่องเมียช่างพาทำด้วยค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะที่เข้ามารับ